ตามที่มีข่าวเห็นบรรดากลุ่มสอสอของรัครวมไทยสร้างชาติไปทานข้าวแล้วบอกว่าจะมีการย้ายพักไปอยู่พักอื่นหรือพักใหม่เนี่ยโดยการนำของท่านสุชาติชมกินเนี่ยผมมีความรู้สึกไม่สบายใจมีความวิตกกังวลและมีสอสอหลายท่านโทรมาคุยกับผมว่าตอนนี้มีปัญหาในพักเกิดความ แต่เราสามัคคีกันผมก็ถามปัญหาเกิดจากอะไรบอกว่าเกิดจากหัวหน้าไม่มีความสร้างความอบอุ่นมีแต่ความแตกแยกแล้วหัวหน้าดูเอาเฉพาะคนของตัวเองเข้ามาทํางานมีหลายประเด็นที่ผมตั้งข้อสังเกตเพราะผมติดตามข่าวในฐานะที่ผมเป็นผู้ก่อตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งท่านพิรพันธ์ ได้มาขอพักผมไปใช้ผมไม่ได้ขายนะครับผมให้เอาไปใช้เพราะตอนนั้นผมตั้งไว้เพื่อที่จะรองรับนะครับท่านาผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับซึ่งไม่ขอเอ่ยชื่อท่านแต่พอมาเอาพักไปแล้วกับทําให้พักตกต่ําและทําให้พักยิ่งแต่แย่ลงไม่มีความอบอุ่นไม่มีความสามคัคคีมีแต่ความแตกแยกในพักผมเองในฐานะผู้ก,ก่อตั้งพักแล้วก็ วันก่อนผมก็เห็นนะครับอดีตหัวหน้าพักคนเก่าก็ไปยื่นหนังสือขับไล่ให้ท่านพิรพันธ์ออกจากหัวหน้ารวมถึงเห็นเรื่องของคุณสนธยาสวัสดีออกไปร้องเรียนหลายๆเรื่องในประเด็นของหัวหน้าที่ผิดกฎหมายและธรรนูนผมยิ่งมีความวิตกกังวลใจอย่างยิ่งและมันจะเกิดความเสื่อมเสียแก่พักรวมถึงท่านหัวหน้าเองตัวถูกปปชตรวจสอบนะครับให้มาชี้แจงก็ไม่มาชี้แจง ยิ่งล่าสุดประชุมงบประมาณแผ่นดินประชุมพรบงบประมาณสภาผู้แทนราษฎรประชุมแต่หัวหน้ากลับไปต่างประเทศไปเซี่ยงไฮไปจีนผมเองก็ถือว่าการประชุมพรบงบประมาณเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากเป็นเรื่องการดูแลคนทั้งประเทศดูแลแผ่นดินทั้งประเทศงบประมาณแผ่นดินทั้งแผ่นดินแต่หัวหน้ากลับไม่อยู่นะครับไม่อยู่ชี้แจงผมมีความรู้สึกว่าหัวหน้าเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆรวมถึง นะครับจะเข้าคอรมอรประชุมคอรมอรก็ต้องไปแอบเข้าหลังครัวนะครับปหลบนักข่าวหพวหน้าไม่เคยออกมาชี้แจงสักเรื่องเลยนะครับท่านพิรพันธ์ไม่เคยออกมาชี้แจงสักเรื่องเลยตั้งแต่มีข่าวประเด็นถูกว่ายัางถือหุ้นยังเป็นกรรมการบริษัทและสิ่งสําคัญก็เอาคนในบริษัทเนี่ยไปเป็นบอร์ดการไฟฟ้าฟฝ่ายผลิตเอาคนถือหุ้นในบริษัทไปเป็นบอร์ดการไฟไฟ้าฝ่ายผลิต ถือว่าเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนทำ,ทำบอกว่าไม่เป็นบริสุทธิ์แต่ว่ามันไม่บริสุทธิ์หรอกครับเพราะเอาเอาคนในบริษัทไปไปถือไปเป็นกรรมการบอร์ดในการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเขาเรียกว่าผลประโยชน์ทับซ้อนเพราะคนคนนั้นเขาถือหุ้นในบริษัทของท่านด้วยนะครับเป็นกรรมการบริษัทในของท่านด้วยผมถึงอยาก,ากว่าหัวหน้าหลายๆเรื่องหัวหน้าไม่ออกมาชี้แจงถ้าหัวหน้ามาชี้แจงสังคมก็จะเข้าใจคนก็จะเข้าใจ นะครับผมยิ่งเห็นสสนะครับจะหนีออกจากพักจะย้ายออกจากพักผมยิ่งทุกข์ใจใหญ่เลยในฐานะที่ผ้เป็นผู้ก่อตั้งพักแล้วยิ่งอดีตหัวหน้าพักคนเดิมที่ก่อตั้งพักมามาไล่หัวหน้าให้ออกจากพักให้หาหัวหน้าพักคนใหม่ผมไม่ได้ติดขัดนะครับถ้าจะมีหัวหน้าพักคนใหม่ผมไม่ขัดข้องแต่ขอเป็นคนดีคนเสียสละคนไม่มีประวัติด่างพร้อยและเป็นคนที่ นะครับดูแลสอสเข้าสสให้ความอบอุ่นไม่ให้เกิดความแตกแยก,กอย่างนี้ผมรับได้แต่ถ้าเกิดหัวหน้าพิรพันธ์ไม่สามารถที่จะบริหารต่อไปได้ผมบอกอยากให้ท่านลาออกเถอะแล้วผมขอทวงพักผมคืนนะครับผมไม่ได้ขายพักนะครับผมไม่ได้เอาพักมาขายให้ท่านแต่ผมขอทวงพักคืนเพื่อให้คนมีความรู้ความสามารถและคนที่มีความตั้งใจที่จะสร้างพักได้กลับมได้มาเป็นหัวหน้าพัก ก่อนที่พักจะย่อยสลายหรือยุบสลายไปโดยนะครับการบริหารงานของหัวหน้าผมไม่อยากให้พักแตกแยกผมไม่อยากให้พักต่ําลงไปตกต่ําลงไปดังนั้นขอเรียนท่านหัวหน้าว่าผมขอทวงพักคืนครับหัวหน้าหัวขอทวงพักคืนท่าหัวหน้าไม่ให้คืนหัวหน้ากลาออกไปและให้คนอื่นเขามาเป็นแทนจะได้ไหมครับผมฝากเรียนถึงหัวหน้าพิรพันธ์นาสาลีลรัฐวิภาคด้วยผมให้ ความเคารพท่านนะครับแต่ว่าผมจําเป็นต้องรักษาส่วนใหญ่รักษาภาพรวมของพักไว้นะครับเพื่อประโยชน์ของบ้านเมืองเพราะพักต้องเป็นสถาบันของประชาชนจริงๆไม่ใช่เป็นประโยชน์ของ